ไอพีเห็นคนตัวสูงมัดจุกผมอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมเข้าก่อนดีกว่า
ถ้าไม่ได้ตอบถอยก่อนนะครับใครตอบมาเลยครับ
อ๋อคือเสื้อผ้าอยู่ที่บ้านอยู่ ไปไหม
ประมาณสิบ
ไม่เลยนะ
เดาโซ
ไม่ไม่ตอนนี้เรา
ก็คือภาษาพ่อแล้วกัน
ป้าคะ เขาไปทางนู้นอ่ะ เอาเนี่ยเนี่ยข้างๆเสาอ่ะไปสิไปสิ
กฎกติกามารยาท
ก็ไม่ทันโอ้
แหวนนาฬิกาข้อมือสร้อยข้อมือถอดออกด้วยนะครับอย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยให้มิดชิดด้วย
สองคนนั้นเยอะแยะมาก
สัมภาระของเราไว้ด้านหลังนะครับ ในมือของท่านต้องไม่มีสิ่งของสิ่งใดเลยนะครับขณะที่ร่วมกิจกรรม
อ๋อยังไม่ใช่
แล้วก็ขอความร่วมมือครับไม่โน้มตัวไปหาน้องๆจนเกินงามรวมถึง
อ๋อใช่ใช่
ไม่แตะมือน้องๆแรงด้วยนะครับ
นึกว่าให้ช่างภาพไม่ใช่ อ๋อโอเคแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะเขาต่อแถวแล้วเหรอ อ๋องั้นก็เข้าไปเอารีบไปสิเดี๋ยวก็ไม่
มีเวลาเยอะแยะ
เออ
มาเป็นดงขนาดนี้นะ
ไปค่าทำต่อสอง น่าจะ เนี่ยเห็นไหมนานเกิน นานเกิน
สำหรับรอบนี้นะครับเดี๋ยวรอน้องๆถ่ายรูปกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ สำหรับรอบนี้นะครับเดี๋ยวรอน้องๆถ่ายรูปกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ สำหรับนะครับ merchandise แคชเชียร์ นั่งแล้วค่ะ นั่งเลยค่ะไม่ต้องไม่ต้องประกาศแล้วค่ะนั่งเลยค่ะ อ่ะน้องไปย่าเป็นแคชเชียร์นะครับสำหรับ merchandise ส่วนคาเฟ่นะครับ เจ้าแม่คิดเงินของเราไม่ปล่อยแคชเชียร์ให้ใครเลย เรียบร้อยครับน้องอีฟเหมือนเดิมนะครับสำหรับคาเฟ่ อ่ะเบื้องต้นครับตากล้องที่ไม่มีใบเสร็จถอยก่อนเลยครับถอยสุดเลย ผมขอคนมีใบเสร็จต่อไว้ก่อน ไหนแถวที่มีใบเสร็จมาชื่อไหนยกมือหน่อยแถวไหนอ่าจะได้รู้ว่าประมาณไหน อ่ะ merchandise ครับสำหรับแถวจ่ายเงินยกมือหน่อยแถวจ่ายเงินยกมือ ยกมือครับหางไปทางไหน อ่ะเลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อนตอนนี้งงแถวแล้วอ่ะเลี้ยงก่อน อันนี้แถวจ่ายเงินเนาะตรงนี้เหมือนกันเนาะ อ่าสำหรับตากล้องนะครับผมรบกวนคือตอนนี้ที่มันแคบนะครับนะให้ที่สำหรับคนที่มาชำระเงินก่อนนะครับขอความร่วมมือนะครับ ไปเสร็จพร้อมนะครับเข้าเลย เข้าเลยครับเข้าเลยเดินมาเลยครับเดินไปเสร็จเดินครับไปเสร็จ อันนี้แถวใบเสร็จอยู่นะครับแถวใบเสร็จโอเค ต่อไว้ก่อนนะครับต่อไว้ก่อน ย้ำเหมือนเดิมนะครับเรามีเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับเมื่อผ่านครึ่งชั่วโมงแล้วจะสลับทีม ย้ำนะครับจะสลับทีม แถวชำระเงิน merchandise มี fast lane นะครับ มี fast lane อ่ะตอนนี้น้องๆมาแล้วนะครับ ไปท่านไหนที่มีบัตรไททัศน์มาต่อแถวเลยนะครับด้านนี้เลย
เฮ้ย ทำไมใส่ไว้หลวมๆเนี่ย
อ่ะทุกท่านครับใบเสร็จมาเอ้ยไม่ใช่ใบเสร็จ <laughs> บัตรไททัศน์เป็นใบเสร็จเบอร์แล้ววันนี้ขายของเยอะไป มาบัตรไททัศน์มาเลยครับบัตรไททัศน์มาด้านนี้เลยต่อแถวเลยนะครับกฎกติกามารยาทเหมือนเดิม ต่อแถวเลยนะครับตากล้องครับผมขอความร่วมมือนะมีใบมาต่อแถวไปเลยครับแถวหน้าสุดไม่ถ่ายรูปแล้วนะโอเคมาต่อแถวเลยครับ กฎกติกามารยาทเหมือนเดิมแหวนนาฬิกาข้อมือสร้อยข้อมือถอดออกด้วยนะครับ อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยให้มิดชิดด้วยแล้วก็กระเป๋าสัมภาระของท่านสะพายไว้ด้านหลังเท่านั้น นะครับ อ่ะสำหรับกลุ่มนี้นะครับเซตนี้รอบสุดท้ายแล้ว นะครับรอบสุดท้ายแล้ว สำหรับทีมนี้ครับครึ่งชั่วโมงนะผมจะปิดรอบก่อนแล้วก็ใครที่ต้องการวนเฉพาะเซตนี้ก็วนบัตรให้หมดนะครับ อ่ะตอนนี้น้องๆพร้อมแล้วครับท่านแรกเชิญ ต่อแถวมาเลยครับต่อแถวมาเลยนะเดินแล้วนะครับไม่ถ่ายรูปแล้วนะแถวหน้าสุดนะครับขอความร่วมมือนะครับ
ร้อยสามห้าไม่อยู่
ย้ำนะครับอย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยให้มิดชิดด้วยนะครับ
ไปเลยไปเลย ถ้าโซนในอะได้
ไปเลยไปเลยบอม เดี๋ยวรอให้เนี่ยก็แต่ด้วย
มีทิ้งของ เปลี่ยนเลย
ไม่ใช่ไม่เอาได้ได้ กดเลยกดเลย รอย้อนคิว เนี่ยอยู่ เดี๋ยวรอรอรอคิว
ต้องต้องจับน้องข้าง
ใช่
เจ็บข้างข้างขวา
เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ แล้วค่อยกดว่าคิวเสร็จเป็นยัง
น้องบอกว่าว่าไงครับว่าไงครับพี่จีสิบแปด
ฮัลโหลค่ะ วันนี้เสร็จแล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้สำหรับโรดโชว์ที่ทุกคนแวะมานะคะกับโรดโชว์มินิคอนเสิร์ต Good High Touch นะคะ Kibouteki นะคะ กับซิงเกิลที่สิบห้านี้ก็ฝากด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลย แล้วก็ขอบคุณห้าง The Mall Lifestore Bangkapi นะคะที่นี้ด้วยนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราเริ่มจากการที่เราถ่ายรูปก่อนเลย
เรามา เรามาฝากงานเร็วๆ
ฝากงานเร็วๆอ่ะมา
โอเคค่ะ ตอนนี้เรามีเปิดโหวตนะคะ General Election นะคะ ครั้งที่ สี่ นะคะ สามารถโหวตได้ถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้นะคะ แล้วก็ประกาศผลวันที่ เก้า ธันวาคมนี้นะคะ
ใช่ค่ะเร็วๆนี้ก็จะมี fan fest นะคะ วันที่สองที่สามนี้นะคะ ที่ห้างใดห้างหนึ่งนะคะ สามารถไปติดตามที่เพจ Facebook บี เอ็น เค สี่สิบแปด ได้นะคะ
โอเค เรามาถ่ายรูปกันดีกว่า
โอเคค่ะ เรามาถ่ายรูปกันนะคะทุกคน
ท่าไหนดีคะวันนี้
ก็อย่าลืมนะคะ ตอนนี้ยังมีกิจกรรมการโหวตนะคะ
เหมือนเดิมไหม
ถ้าเดิมตรงนี้นะคะ กิจกรรมการโหวตของเราโหวตที่แอป ไอ แอม สี่สิบแปด นะคะ สามารถโหวตโทเค็นมาเป็นกำลังใจพวกเราได้นะคะ หนึ่งสองสามนะคะ โอเคค่ะ อีกรูปนึงนะคะ มาค่ะ หนึ่งสองสามค่ะ ยิ้มค่ะ ขอบคุณนะคะ ยิ้มสวยค่ะ
เย้ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ
เก่งมากที่สุดเลยนะคะ วันนี้ขอทุกคนกลับบ้านปลอดภัยเดินทางสวัสดิภาพนะคะ
ไว้เจอกันใหม่นะคะ
โอเค เดี๋ยวเราเดินวนกันสักนิดนะคะ เพื่อว่าการแบบสิริมงคลในการบ๊ายบายครั้งนี้ค่ะ ทันไหมคะพี่
ไม่วนได้ไหม
อ่ะ ห้านาทีเลยเหรอคะ อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ไว้เจอกันงานหน้า
กลับดีๆนะคะ
ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เอ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ไว้เจอกันค่ะ
กลับดีๆนะคะ ฝากรถโชว์อาทิตย์หน้าด้วยค่ะ เพจฝากติดตามที่เพจ บี บี เค สี่สิบแปด นะคะ รายละเอียดทั้งหมดนะคะ อย่าลืมแฟนเพจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ในขณะที่พวกเธอจบไปแล้วนะครับ น้องนายยังขายไม่หยุดเลยนะคะ น้องนายครับเพื่อนกลับบ้านหมดแล้วนะครับน้องนาย น้องนายครับ